สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้กันด้วยนะครับและในคลิปนี้แล้วก็อยู่ในเกม GTA V วันนี้ก็จะมาแต่งรถอีกแล้วครับทุกคนก็จะเป็นรถในตัวเกมนะครับอันนี้ไม่ใช่รถ mod วันนี้ก็เปลี่ยนจากมอไซค์มาเป็นรถยนต์นะครับก็ไม่ได้เล่นนานเลยรถยนต์เนี่ยหลังจากที่เล่นไปล่าสุดตอนนั้นโอ้โหคือนานมากเลยนะที่ไม่ได้เล่นเดี๋ยวเรามาดูภายในตัวรถกันดีกว่านะครับว่าจะมีอะไรโอ้ ใครแม่งคุยโทรศัพท์เสียงดังจังเลยวะเนี่ย แม่งโคตรเสียงดังเลยเฮ้ย สอยเลย จะคุยดังอะไรขนาดนั้น อ่ะวิ่งหนีวิ่งหนีโอเคเดี๋ยวมาดูภายในรถก่อนนะครับว่าจะมีอะไรไหมภายในตัวรถก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับภายในก็จะเป็นสีเขียวนี่มันรถแก๊งหรือเปล่าเนี่ยแก๊งสีเขียวไม่น่าใช่นะ หรืออาจจะใช่ก็ได้อ่ารถคันนี้มีชื่อว่า Voodoo Custom นะครับเอาชิบหายติดดาวเฉยรถคันนี้มีชื่อว่า Voodoo Custom แล้วมันก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งนะเป็น Voodoo ธรรมดาจะไม่สามารถแต่งอะไรเพิ่มเติมได้เลยชิบหายแล้วท่านผู้ชมตอนนี้ผมติดดาวว่ะต้องขับรถนี้ก่อน เอาตำรวจมาเฉย นี่แค่สะกิดนิดหน่อยก็ไม่ได้นะครับเนี่ยเอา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 ไอ้นี่ก็เดินวนจังเลยเนี่ยเรียบร้อยเลยโดนสอยซะ เดี๋ยวต้องหาที่แอบก่อนต้องหาที่แอบก่อนแม่งเอ้ยจะมาแต่งรถติดติดดาวเฉย โอเคมาแค่คันเดียวไม่น่าจะมีอะไรมากตำรวจก็มาอีกด้านหน้าโอ้โหยังไงวะเนี่ยโอเคด้านหลังหายไปแล้วเหลือแค่ด้านหน้า จะได้รีวิวรถไหมล่ะครับเนี่ย เฮ้ยมันก็นานเกินมันนานเกินไปแล้วเนี่ย ดาวแค่นี้เองดาวเดียวหายากจังเลยเนี่ย โอเคช่างมันละกันมันก็น่าจะไม่มีอะไรแหละ หรือเปล่าไม่แน่ใจว่ะเฮ้ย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  โอเค หายไปเรียบร้อยครับผมเอาละครับเดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องกันว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนี่เลยหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้อันนี้เป็นเครื่องกี่สูบครับเนี่ยเดี๋ยวต้องขอดูใกล้ๆก่อนนะ มันเป็นเครื่องกี่สูบน่าจะสี่สูบนะอ่าสี่สูบ อืมมันดูยังไงวะเนี่ยแต่เห็นไอ้ตรงมันเป็นยังไงเป็นวาล์วหรือเปล่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่เนี่ยมันมีทั้งหมด แปดชิ้นนะแปดชิ้นแปดอันแหละก็คือสี่สูบสี่วาล์วปะเนี่ยสี่สูบแปดวาล์วหรือเปล่านะอันนี้ก็ไม่แน่ใจ โอเคน่าใช่แหละด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้แล้วมีกล่องอะไรเพิ่มเติมอีกเลยครับเนี่ย อันนี้ก็ไม่รู้เรื่องเครื่องยนต์แล้วนะครับทุกคนก็เดาๆไปงั้นแหละรูปทรงรถก็ถือว่าสวยใช้ได้เลยนะครับเนี่ยอันนี้เป็นรถในตัวเกมนะครับอ่ะแล้วรถคันนี้ผมก็เห็นมีคนแบบว่าแต่งเยอะนะครับเป็นแบบยังไงนิยมแต่งกันมากเลยรถคันนี้เนี่ย Voodoo Custom เอาล่ะเดี๋ยวเราไปลองรถกันดีกว่าปิดกระโปรงด้านหน้ารถไปแล้วก็ไปลองรถกันว่าความเร็วมันจะได้เท่าไหร่ ก็เดาๆไปนะครับความเร็วไม่น่าจะเกินร้อยไม่ต้องไปลองที่ไหนไกลหรอกลองที่นี่นี่แหละ ลองในเมืองเลย <laughs> โอ้โหเจ็ดสิบแปดสิบ อันนี้ไม่น่าจะเน้นความแรงนะครับเน้นแบบว่าคลาสสิก เอออันนี้ไม่ได้เป็นรถคลาสสิกนะครับ เออใช่ใช่ใช่ถ้าเป็นเสียงเครื่องแบบนี้นะอันนี้ผมแค่เดานะครับอันนี้ไม่น่าจะเน้นแรงเน้นอะไรนะครับเน้นสวยซะมากกว่าเนี่ยมันเป็นรถเก่านั่นเอง เดี๋ยวเราต้องหาที่ลองก่อนโอเค งั้นก็ลองตรงนี้เลยแล้วกันนะครับนี่เลยถนนเส้นนี้อยากรู้ว่าความแรงมันจะเท่าไหร่กันเชียว โอ้สภาพอากาศวันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับเนี่ยเหมือนฝนจะตกเลย นี่เป็นการขับรถสวนเลนที่แท้จริง เดี๋ยวต้องหาทางไปก่อน ตรงนี้ไปไม่ได้มาโอเค งั้นไปทางนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวต้องขอดูภายในตัวรถด้วย ภายในตัวรถตอนนี้มันขับได้แค่หกสิบ เจ็ดสิบ อันนี้ปาไปร้อยสิบ ร้อยสิบหกก็เนี่ย หรือว่าที่ผมว่าตอนนี้มันเป็นไมล์วะ เอ้ยไม่ใช่ หรือว่าที่มันอยู่หน้าปัดเรือนไมล์ไอตัวรถเนี่ยมันเป็นไมล์วะ อาจจะเป็นไปได้นะครับ มันอาจจะไม่ตรงกัน อันนี้ผมสงสัยมานานแล้วมันอาจจะเป็นไมล์ก็ได้ เจ็ดสิบไมล์ หกสิบไมล์อะไรประมาณนี้ ไอตอนที่ผมวัดนอกจอนี้มันเป็นกิโลเมตรหรือเปล่า ก็น่าใช่แหละ โอเค ตอนนี้วิ่งได้ทั้งหมด ร้อยสี่สิบสี่ สี่สิบหก อันนี้แค่ลงเนินเฉยๆนะครับเนี่ย ไม่รู้ว่าถ้าไม่ลงเนินจะเป็นยังไง เดี๋ยวต้องมาลองความเร็วให้มันรู้กันเลยนะครับ ว่ามันวิ่งได้สูงสุดเท่าไหร่ วิ่งในเมืองก็คงไม่รู้เรื่องหรอก เอาละเดี๋ยวเราลองกันเลย โอ้ยนี่ปาดมานี่ครับเนี่ย ไม่รู้ว่าจะถึงสองร้อยไหม ถ้าถึงสองร้อยนี่ก็โหดเกิน แรงเทียบเท่ากับมอเตอร์ไซค์เลยนะครับเนี่ย ร้อยยี่สิบ เดี๋ยวเราค่อยไปแต่งนะครับ ตอนนี้ต้องลองรถไปก่อน อ่า มันวิ่งได้ทั้งหมดแค่ร้อยยี่สิบเองนะ ที่มันวิ่งได้ร้อยสี่สิบเมื่อกี้ก็คือ ยังไงอ่ะ มันเป็นแค่ทางลงเนินเฉยๆเนี่ย อย่างเช่นอย่างนี้เนี่ย อ่ะ ก็ ร้อยยี่สิบนะครับ ประมาณนี้นี่แหละ โอเคมา เดี๋ยวเราเอามาแต่งกันดีกว่า ตอนนี้ก็มาแต่งที่ร้านนี้เลย ร้านเดิม ร้านประจำ อ่า แล้วเสียง โอ้ ยิงกันด้านบนเฉยเลยอ่ะ ตำรวจจับโจร โอเค มา
What miracle did you want me to perform?
มันจะแต่งอะไรได้เยอะไหม ต้องมาดูกัน อันนี้ซ่อมไปก่อนเลย เมื่อกี้มีสกิลเล็กน้อยนะ ตอนที่ออกไปนอกเมืองเนี่ย โอเค อันนี้แต่งไปสุดครับผม เป็นชุดเกราะ อันนี้คืออะไร มันเป็นเส้นลวดที่โผล่ออกด้านข้างนะครับ มันเป็นความสวยงามเฉยนี้ อ่ะ แต่งไป แต่ไม่รู้ว่าจะไปขูดรถคันข้างๆหรือเปล่านะ ขูดรถคันข้างๆแล้วเป็นรอย โอเค อันนี้เป็น อ่า คืออะไรเนี่ย โอเค ไม่รู้คืออะไร เต็มแล้วกันนะ ของแต่งนี่ไม่ได้ศึกษาอะไรเลยเนี่ย ตั้งแต่เล่นเกมนี้มานะ เห็นอะไรแต่งได้แต่งหมดอะ ไม่รู้ว่ามันคืออะไร โอเคมาต่อไปก็จะเป็น bumper เอาเป็นแบบไหนดีงั้น เอาเป็นแบบนี้แล้วกันแพงที่สุด โอเค ชิ้นต่อไปกันเลย อันนี้เต็ม
Got a whole lot more horses under there now.
อันนี้คือเป็นท่อนะครับ ท่อแบบนี้เท่สุด ท่อคู่เอง สี่ท่อ อันนี้เป็น เอ่อ ไอ้ลวดตรงนี้นะ ยังไงดีวะเนี่ย แบบไหนก็ได้ครับตอนนี้ แต่ผมว่าอันนี้สวยกว่านะ โอเค อันนี้สวยกว่า ชอบแบบนี้ อันนี้มันเป็นตะแกรงปิดไว้ด้านหน้า กันแมลงชน เลนไฟหรือเปล่าเนี่ย <laughs> กันไฟเป็นรอย อันนี้เสียงแต่ไม่ใส่ อ่า อันนี้เป็นของแต่งที่ ดีมากเลยนะครับ รถคันอื่นไม่มีแต่รถคันนี้มี ก็คือตุ๊กตาเองครับทุกคน นี่ไง เป็นตุ๊กตาสามารถเลือกได้เลย งั้นผมขอเลือกเป็นอันนี้แล้วกัน ไม่ต้องเลือกเยอะนะ ใครที่อยากลองดูว่ามันมีของแต่งอะไรเพิ่มเติมก็ลองไปเล่นดูนะครับ เนี่ยเลือกตามนี่เลยเนี่ย มีเยอะแยะไปหมดเลย แต่ผมเอาสีนี้แล้วกันนะ เข้ากันกับสีรถ เอาล่ะ ตอนนี้ตุ๊กตาหน้ารถแต่งเสร็จเป็นที่เรียบร้อย อันนี้ไฟ ไฟจะไม่แต่งอะไรเยอะนะครับ สีจะไม่แต่ง อันนี้ก็คือเป็นไฟรอบรถเฉย อ่ะ งั้นเป็นสีเดิมแล้วกันครับ สีขาว สีที่มันเป็นสีฟ้า สีเขียว สีม่วงผมจะไม่แต่งนะครับ อันนั้น มันเป็นยังไงอ่ะ ไม่ชอบอะไร ไม่ง่าย อันนี้แผ่นป้ายทะเบียนสีดำ เฮ้ย ขอแผ่นป้ายสีนี้ดีกว่า โอเค สีฟ้า แล้วก็สีรถ สีรถนี่ผมว่าแต่งดีหรือเปล่าเนี่ย เอาจริงๆนะครับ สีรถนี่ไม่จำเป็นต้องแต่งเลย สีเดิมนี่แหละ สีเดิมมันเข้าสุด โอเค เฮ้ย เดี๋ยวนะ ขอแต่งสักเล็กน้อยแล้วกันนะ อยากได้สีเขียวที่มันเข้มกว่านี้อ่ะ อันนี้คันสีแดง อยากได้เขียวที่มันแบบเขียวกว่านี้อ่ะ เฮ้ย สวยดีนะครับเนี่ย สวยเลย อันนี้ก็สวย อันนี้ก็สวย โอ้ อันนี้มันน่าจะสว่างกว่าสีเดิมนะครับ เอาไม่ใช่ดีกว่า สีเดิมสว่างกว่า โอเค สีนี้ละสวยดี อยากได้ที่มันแบบว่าเปลี่ยนแปลงหน่อย custom มันต้องเปลี่ยนแปลง โอเค สีนี้แล้วกันนะครับ สีเขียว เขียวออกไปมาเข้มๆหน่อย เขียวขี้ม้า ประมาณนี้ โอเค สีสองเป็นสีในตัวเบาะนะครับ โอ้ อันนี้ก็เขียวแบบเข้มมาเลย ขอเป็นสีส้มแล้วกัน ส้มหรือเหลืองเนี่ย โอเค yellow สีเหลือง นี่แหละ อันนี้ก็แต่งภายในตัวนะครับ แต่งภายในตัวรถ อันนี้ก็โอเค ล้อเป็นล้อสปอร์ตนะครับ นี่เลย แล้วก็สีล้อผมขอใส่เป็นสีแดงแล้วกันนะครับ ผมเลือกมาแหละ ไม่ว่าจะเป็นรถคันไหนผมชอบล้อสีแดงแล้วก็ล้อสีเหลืองนะครับ ไม่รู้ทำไม โอเค มา สีแดง สีแดงน่าจะเข้านะ หน้าต่างนี่ไม่ต้องใส่เลย เป็นฟิล์มนะ ฟิล์มกระจกโอเคไม่ใส่ เอาละครับ ก็แต่งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูของแต่งกันก่อนเลย ก็จะมีล้อแล้วก็ซี่ลวดตรงนี้นะ มันเรียกอะไรเนี่ย ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันเรียกอะไร สีรถผมก็เปลี่ยน ภายในสีเบาะตรงนี้ผมก็เปลี่ยนนะครับ แล้วมีอะไรอีกหรือเปล่า บัมเปอร์หน้า บัมเปอร์หลัง แล้วก็ท่อ แผ่นป้ายทะเบียน มีอะไรอีกหรือเปล่าเนี่ย อ่ะ เครื่องยนต์เทอร์โบ แล้วก็เบรกอะไรก็แต่งแล้วนะครับ max สุดเลย เดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กันนะครับว่ามันจะเปลี่ยนแปลงจากหน้าเดิมไหม เปลี่ยนไหม โอเค ไม่เปลี่ยนนะครับ อันนี้เปิดทั้งหมดเลยใช่ไหมโอเค เปิดทั้งหมดเลย เดี๋ยวดูทั้งหมดดีกว่า ว่ามีอะไรยังไง อันนี้ด้านหลังไม่มีอะไร เอาไว้เก็บของนะ อันนี้เป็นรถสองประตู โอเค โอ้ สวยงามนะครับท่านผู้ชม สวยงามมากรถคันนี้ เอาละครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปลองความเร็วกันดีกว่า เมื่อกี้วิ่งได้เท่าไหร่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ลงเนิน หนึ่งร้อยสี่สิบ โอเค เดี๋ยวต้อง mark กันก่อนเลย งั้นมาเริ่มที่จุดนี้แล้วกันนะครับ นี่เลย เริ่มจุดนี้ ว้าไปเลยดีกว่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาแล้วชิบหายแล้วรถพัง โอ้โห วาร์ปมานี่เกือบพังกันเลยทีเดียว ลงผิดล็อกนะเมื่อกี้ เข้าตรงนี้พอดีเลย โอเค แล้วตุ๊กตาด้านหน้ามันขยับหัวได้ไหมโอ้ยขยับได้ป่ะ มาเดี๋ยวยกล้อก่อนเลย มันยกล้อขึ้นไหมเนี่ย อืมเอ้ยเอ้ยขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมา เอามา ยกล้อขึ้นเฉย เดี๋ยวเราลองความเร็วกันดีกว่านะครับ ตอนนี้วิ่งไป ร้อยสิบ ร้อยสิบหก เฮ้ย เร็วขึ้นเลย อันนี้ไม่ได้ลงเนินนะครับ ขึ้นเนินร้อยสี่สิบ ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบห้า โอ้ เอาเรื่องนะ เอาเรื่อง รถคันนี้ก็ถือว่าแรง ร้อยหกสิบเอ็ด เอาลงเนินว่าไง ร้อยหกสิบหก สองร้อยไหม ต้องมาดูกันนะครับ หวังว่าจะไม่มีรถปาดหน้ามาใช่ไหม ก็หวังว่างั้นแหละ ร้อยเจ็ดสิบสอง ลงเนินนะครับ ตอนนี้ ที่เห็นเมื่อกี้เลย ร้อยหกสิบ ไม่ลงเนินนะ อันนั้นแหละสูงสุดของมัน ร้อยหกสิบ อันนี้ลงเนิน ร้อยเจ็ดสิบ ร้อยแปดสิบ เมื่อกี้ที่เห็น ตาก็ต้องมองทางนะ แล้วก็ต้องมามองเข็มไม้ด้วย กลัวชนด้านหน้าเอง โอเค ร้อย ร้อยแปดสิบไหม ร้อยแปดสิบไหม เอาไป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  มอบมอบมอบ มอบไหม ไม่มอบอ่ะ โอเค มันก็น่าจะเร็วได้แค่นี้แหละครับ ร้อยหกสิบ ร้อยเจ็ดสิบ แล้วแต่จังหวะมันบางครั้งนะ แล้วแต่จังหวะเลย เออ รถคันนี้มันน่าจะโหลดได้กว่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองดู เดี๋ยวต้องหาพื้นที่ที่มันไม่มีรถก่อน โอเค อันนี้ก็จะเป็นการใช้เมนู custom ของเมนูนะครับ แต่ไงเพิ่งหัดใช้แหละ มันก็มีมานานแหละ ผมก็ลงไว้นานนะ แต่ไม่ค่อยได้ใช้เลย โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน มันอยู่ที่หน้าเมนูไหนวะเนี่ย โอเค เมนู custom ไม่ใช่นี่หว่า อันไหนสักอันต้องหาดูก่อน อันนี้ก็ไม่ใช่ โอเค โอเค นี่แหละ อ๋อ เจอแล้ว อันนี้คือต่ำสุดเลยนะครับเนี่ย off อันนี้คือสูงสุด โอ้ ถ้าอยู่แบบนี้มันก็จะบักๆนะครับ นี่ไง มันขยับไม่ไป <laughs> มันเป็นเหมือนไฮดรอลิกอะครับ เนี่ย เนี่ย เอ้ย เอาว่า เต้นได้เฉยเลย <laughs> เต้นได้เฉย โอเค เดี๋ยวลองทุกระดับเลย อันนี้ก็จะเต้นได้ อ่ะ นิ่งแล้ว อันนี้เริ่มนิ่ง ลงอีก เฮ้ย เหมือนเป็นโช้คค่อยๆโหลดลงเลยอ่ะ เฮ้ย เอาเรื่องจัดรถคันนี้ มันก็จะมี mod หนึ่งนะครับ ก็จะเป็น mod ร้านแต่งรถที่มันอยู่ในโหมดออนไลน์นั่นเอง มันชื่อร้านอะไรเบนนี่หรอ ไม่แน่ใจนะครับอันนี้ อยู่ตรงกลางเมืองอะไร แต่ผมเคยลงไปแล้วหนึ่งครั้งเล่นไม่ได้นี่เอง mod มันใช้งานไม่ได้ โอเค เดี๋ยวโหลดลงอีก ลงอีก ลงอีก แล้วก็ต่ำที่สุด โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะขับไปไหมโอ้ วัยรุ่นรถเตี้ย อื้อหือ เตี้ยจัดเลย โอ้ เตี้ยจัด เตี้ยจัด <laughs> สภาพ โอ้ แม่งขูดด้วยนะครับเนี่ย โอ้ รถโคตรเตี้ยเลย ความเร็วมันก็จะช้าลงหน่อยนะครับ เพราะว่ามันขูดตรงถนนตรงนี้เนี่ย มันขูดนั่นเอง มันก็เลยแบบ เปิดๆหน่อย อืม โอ้โห โคตรสุดโคตรสุด รถแนวแนวนี้ที่ผมเห็นมาก็จะโหลดต่ำประมาณนี้แหละครับอ่ามันปรับอ่าเขาเรียกไงไฮดรอลิกได้นะครับสามารถเต้นได้ที่ผมไปเห็นมา คือมันเต้นแล้วก็กระโดดได้ด้วยโอ้โคตรเท่เลยเอาละครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการแต่งรถ Voodoo Custom ก็เป็นรถที่เท่ใช้ได้เลยนะครับแล้วก็ดูสวยด้วยระหว่างที่ผมแต่งดูเมื่อกี้สีที่เข้าที่สุดนั่นก็คือสีเขียวนั่นเองจะเป็นสีชมพูสีแดงอะไรไม่เข้าเลยอะเข้าสุดก็สีเขียวโอเคทุกคนก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการเล่นเกม GTA V ในคลิปนี้คลิปนี้คงจะมีเพียงเท่านี้เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม